สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะอยู่กับน้องพิมพ์พิมพรัตน์ค่ะ
ครับผมโสภณเพชรสว่างครับ
ค่ะอาจารย์ต้อนรับเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายนค่ะ
จะสิ้นสิ้นเดือนอีกแล้ว
ใกล้สิ้นเดือนแล้วค่ะอาจารย์ค่ะนะคะก็อาจารย์เดินทางกลับมา
แป๊บเดียว นะครับ
จากบุรีรัมย์
ก็ไป ไปงานศพของ
ค่ะ
คุณบุญพาพลสาลำเนี่ยเป็นพี่ของ คุณพัชรีพี่เมีย
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนดีมากทำมาหากินขยันทางการส่งเกษตรปลูกส้มโอนี่โอ้
ค่ะ
ต้องจองกันเลยหวาน
อืมนะคะ
แล้วก็ใจบุญ
ค่ะ
ทางไอ้อนามัยเขาขอที่สี่ไร่ติดถนนเนี่ยนะ
อืมท่านก็ให้
บ้านน้องเกียบก็ยกให้
ค่ะ
แล้วของอบตขอสร้าง ขอที่เรายกให้อีกสี่สิบไร่
โอ้
เป็นคนใจบุญ
เป็นคน
แล้วลูกก็เป็นทั้งรองศาสตราจารย์อยู่ที่อาจารย์ม ราชภัฏอีกคนหนึ่งก็เป็นด็อกเตอร์เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ครุศาสตร์จุฬา
ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็เป็นหัวหน้าสจวตอยู่การบินไทย
อืม
คือลูกได้ดีทุกคนอ่ะ
ค่ะ
นะเป็นคนดีแขกและไม่ได้แจกการ์ด
นะแต่ว่า อ๋อไม่ได้
ชาวบ้านรู้เองไปเองกัน
ค่ะ
คนแขกก็เยอะเมื่อวาน
เห็นภาพ ค่ะ
นะครับผมเพิ่งกลับมาเมื่อคืนออกจากนู้นมาสัก หกโมง มาถึงนี่ก็สี่ทุ่มกว่า
เช้าก็มาเจอกับแฟนรายการคลายทุกข์ประชาชน
เออ เรา โชคดีหน่อยได้ผู้ปรึกษาขับรถให้
ค่ะ
<laughs> ลูกสาวป
<laughs> นะคะลูกสาวใช่ไหมคะอาจารย์
ัทรพรน้องเล็ก
มีโอกาสต้องเรียนเชิญท่าน
ครับ ทีนี้ มันมีเมื่อเช้านี้กำลังจะออกมานี่ก็มีคนโทรศัพท์มาถามว่าเป็นประโยชน์เรื่องเกี่ยวกับเช่าซื้อท่านผู้ชมครับมีปัญหาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
คนนี้บอกว่าตัวเองเช่าซื้อรถก็ผ่อนมาสิบ สิบแปดงวดแล้วแต่ค้างเขาอยู่สามงวดยังไม่หมดเนี่ย เกิดสามีเนี่ยเอารถไปจำนำเขา ไว้กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทีนี้อาจจะเป็นข้อตกลงว่าจำนำไม่มาไถ่เขาก็จะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจะเอาไปขาย
ค่ะ
เขาก็เลยถามปัญหาข้อกฎหมาย ก็อยากจะเรียนนะครับว่ารถที่เช่าซื้อนี่ หรือบ้านก็แล้วแต่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เช่าซื้ออยู่เมื่อ ยังผ่อนชำระไม่หมดนี่ รถยังเป็นเจ้าของบริษัท เจ้าของไฟแนนซ์เจ้าของผู้ให้เช่าซื้ออยู่
ค่ะ
ตัวเองจะเอาไปจำนำนี่ ผมว่าอาจจะเข้าข่ายมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะอาจจะนะฮะ แล้วข้อสำคัญก็คือว่าคุณไม่มีสิทธิ์จำนำรับเอาไปจำนำและผู้รับจำนำนี่ เมื่อคนเอาไปจำนำไม่ใช่เจ้าของ มันก็ไม่มีผลที่จะริบได้
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยากอยากจะเรียนให้ทราบ เพราะว่ามันอาจจะสองสามต่อเมียเป็นคนเช่าซื้อผัวเอาไปจำนำและคนรับจำนำจะเอาไปขาย ก็ในเมื่อรถยังเป็นของบริษัทอยู่ของไฟแนนซ์อยู่
ค่ะเจ้าของคือไฟแนนซ์อยู่
อ่าคุณคนเอาไปจำนำก็ไม่มีไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิ์ที่เอาไป จำนำ
ค่ะ
แล้วคนที่จะไปยึดจำนำก็ไม่ได้ เพราะเป็นไม่ใช่ของคนผู้เอามาจำนำ นะครับ ก็ก็ว่ากันไปผมก็เลยแนะนำว่าเออไป ไปบอกเขาดีๆนะบอกว่ารถมันจะของบริษัทอยู่เช่าซื้ออยู่ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปขายนะ ถ้าคนขายคนเกิดมีคนซื้อไปอีก มันก็ติดไปสิมันไม่ใช่ของอ่า
ตามไปเรื่อยนะคะ
นะครับอันนี้เป็นสุภาษิตของกฎหมายผู้รับโอนไม่มีสิทธิดีกว่าผู้โอน ก็คือเขาโอนเคยเป็นของเขาอยู่เนี่ย ถ้าคุณโอนไปอย่างซั่วบ้านติดจำนองนี่ จำนองก็ต้องติดไปด้วย นะครับอันนี้ก็ก็กราบเรียน ให้ทราบแต่มีอะไรก็เจรจาค่อยๆผ่อนผันสั้นยาวกันนะครับ นี่เรื่องเรื่องหนึ่งที่นั่นอยู่
ค่ะอาจารย์
ทีนี้เรื่องที่อันหนึ่งที่เป็นข่าวก็เพื่อที่จะท่านได้ทราบเมื่อวานก็ผ่านมาลำตะคอง
มีไหมคะ
ก็มีร้านค้า อยู่แถวลำตะคองมีคนโบกรถต่างๆ ตอนนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดโคราชเนี่ยท่านธงชัยลืออดุล ก็เป็นประธานมูลนิธิของท้าวสุรนารีตรงนั้นจะมีมีอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีแล้วก็มีรูปพลเอกชาติชายนั่งนั่นอยู่เขาจัดทิวทัศน์ไว้ให้ดู การที่พวกพ่อค้าแม่ขายไปอยู่ตรงริมเนี่ย
ช่วงขอบริมถนนทางริมทางเลย
อ่ามัน ครับก็เป็นการถือว่าบุกรุกแหละ
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
การเลยเลยมีการยืดเยื้อมานานท่านผู้ว่าก็บอกขอวันที่หนึ่งตุลาคมต้องให้ออก
จัดระเบียบ
แล้วเขาจะไปหาจัดที่ขายให้ใหม่
จัดที่ให้ใหม่
ซึ่งความจริงตรงนั้นเนี่ยการเป็นท่านผู้ชมว่าผมก็ขับรถทุกอาทิตย์กลับบ้านเนี่ย มันจะมีที่ของตำรวจทางหลวงเขาจัดไว้ดีครับ เป็นก่อสร้างร้านค้าแต่จะเป็นเพราะฝีมือไม่ดีหรือค่าเช่าแพงเกินไปหรือยังไงไม่ทราบ ตอนนี้ปิด ห้องน้ำห้องส้วมก็ทำอย่างดีสถาน
อ๋อ ตรงนั้นสะอาดด้วยไหมคะอาจารย์
อ่าดีอ่า นะครับไอ้นี่ก็ ค่อยๆแก้ปัญหากัน นะครับ
ค่ะ
มีอันหนึ่งที่น่าเป็นห่วงถึงคสช.ก็คือเรื่องของราคาผลิตผลเกษตรเนี่ยอย่างม็อบสวนยางเนี่ย นะครับตอนนี้ก็
ค่ะอาจารย์
โดยนายศักดิ์สฤษดิ์ศรีประสาทไอ้นี่ ก็ประชุมกันสิบหกจังหวัดภาคใต้มันจะจัดม็อบวันที่แปดตุลาคมจัดที่ไหนไม่บอก
ค่ะ
คุณ คุณศักดิ์สิริก็อยากจะให้โอกาสรัฐบาล เพราะรัฐบาลเองก็จะไปช่วยเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่อง ต้นทุนการผลิตอาจจะเป็นปุ๋ยบ้างเป็นอะไรบ้างในราคา ไร่ละ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบบาท นะครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ก็ไม่ใช่น้อย แต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นที่ดินซึ่ง มีเอกสารสิทธิ์คือนสสามหรือโฉนดต้องมีหลักฐานตัวนั้น
ต้องถูกต้องใช่ไหมอาจารย์
ถ้าเป็นที่ป่าสงวนถ้าเป็นพบทห้าเฉยๆนี่อาจจะไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ก็ถือโอกาสเรียนว่าเนี่ย พอมีปัญหาราคาตกต่ำ คนก็คิดถึงเก่า สมัยรัฐบาลท่านทักษิณตอนนั้น ขึ้นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท อาจจะเป็นกลไกโลกหรือวิธีการคิดในการค้าขายรวมกัน มีของเรานี่ไทยมาเล และอินโดนีเซียนี่ปลูกยางมากที่สุด ของเราเนี่ยมากที่สุดในโลกขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้น ปัญหายางพาราเนี่ยจะเชื่อมโยงไม่ใช่เฉพาะใต้นะครับอีสานทั้งเหนือตะวันออกก็ปลูกยางกันเยอะ บ้านผมแม่บ้านผมคุณพัชรียัง พี่ชายเขาอยู่ที่บ้านกรวดอำเภอบ้านกรวด ปลูกยางยางราคาดีโอ้มีเงินซื้อรถปิกอัพ เขาก็มาบอกน้องสาวไม่ต้องไปทำนาแล้วปลูกยางนี่ดีที่สุด
ปลูกยางดีกว่า <laughs> ค่ะ
ก็ไปปลูกห้าหกร้อยต้นที่บ้านถนหัก
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ง่ายครับท่านโอ้โหนี่ถ้าถ้าไม่ทำเองไม่รู้นะว่าเกษตรกรยากลำบากอย่างไร กว่าจะปลูกขึ้นมาได้เดี๋ยวเป็นโรคไอ้นู่นโรคไอ้นี่อะไรร้อยแปด นะครับเดี๋ยวก็ตายบ้างถูก <laughs> ดินหุนเขาเรียกดินหุนกินอะไรนะ
ต้องดูแลกันนะคะ
เป็นเรื่องที่ยากทำนานี่ฝนไม่ตกก็โอ้ย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ชีวิตเกษตรกรไม่ใช่ง่ายเลยแต่ราคาผลิตผลเกษตรตัวนี้เป็นปัญหาเขาจะอยู่ได้ด้วยราคาผลิตผลเกษตร เพราะงั้นรัฐบาลไหนก็ตามแต่จะต้องมาคิด ว่าจะทำยังไงให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้อยู่ได้
ค่ะ
เลี้ยงชีพได้ไหมครับอาชีพเขาเนี่ยอาชีพก่อสร้างอาชีพช่างไม้อาชีพข้าราชการอาชีพอย่างอื่นเนี่ยทำไมเกษตรกรจะมีอาชีพที่เลี้ยงตัวเองได้เหมือนกับอาชีพอย่างอื่นนั่นเป็นหน้าที่ของรัฐบาลทุกรัฐบาล ไม่ว่ารัฐบาลของคสช.รัฐบาลไหนก็ตามแต่อันนี้ถ้าย้อนหลังไปดูรัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์ สองห้าสี่ศูนย์ย้อนหลังไป เขาจะเขียนมาเลยว่ารัฐบาลต้อง สนับสนุนให้เกษตรกรขายราคาผลิตผลเกษตรในราคาที่เป็นธรรม นะครับอันนี้ก็เป็นห่วง ห่วงจะตามมาเดี๋ยวราคาข้าวก็จะตามมาอีก
ค่ะ
ราคามันสำปะหลังเนี่ยนะครับรัฐบาลมาจากทหารอาจจะใจร้อนไม่ได้นะ
อีกหลายอย่าง ค่ะ
<laughs> ต้องใจเย็นนะครับ
บางทีอาจจะต้องใจเย็นบ้างใช่ไหมอาจารย์ค่ะ
ครับ
ก็
และเรื่องร้อนๆทางการเมืองมีอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็ท่านพลเอกประวิตร นะครับท่านก็ได้สั่งการไปแล้วบอกอย่าให้ล้ำเส้นก็คือนักวิชาการเขาจะวิชาเขาจะบรรยายให้ความรู้นักศึกษาเนี่ยเชิงวิชาการเนี่ย มันก็จะโยงมาถึงทางการเมือง นะครับพอมาถึงทางการเมืองเสร็จ เขาห้าม ไม่ให้สัมมนา
ค่ะ
ทางอาจารย์ถือว่ามาปิดกั้นเสรีภาพนี่คือปัญหาที่จะเกิดขึ้น นะครับ ผมเองก็ก็กราบเรียนนะครับว่าไปงานศพก็เจอท่านอธิการมหาวิทยาลัยรามที่อธิการมหาวิทยาลัย ราชภัฏบุรีรัมย์ ท่านเป็นสุภาพสตรี เป็นเพื่อนกับลูกคนลูกของเฮียบุญพี่บุญพาเนี่ย มางานศพทุกวัน ก็คุยกันพอรู้ว่า ผมมีความรู้ทางด้านนี้ก็อยากจะเชิญไปให้ความรู้ ผมบอกได้ มีปัญหาอะไรก็เป็นเชิญอาจารย์พิเศษ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้หากินทางนี้แล้ว
<laughs> นะคะ ให้ความรู้นะคะอาจารย์
โอ้ยน้องพิมพ์มาหลังไปดูบ้านกล้วยอา
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ประมาณสองร้อยต้นได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วปลูกกัน
เดี๋ยวนี้มีนโยบาย
ยังไม่เห็นเอามาฝากค่ะอาจารย์
นโยบายใหม่ตอนนี้กำลังกำลังนั่นอยู่วันนี้น้องเล็กเอาไปแล้ว
<laughs> ค่ะ อืม นะคะอ่ะพูดถึงในเรื่องกล้วยนิดนึงค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
วันนี้มีคุกกี้นะคะ จากคุณสาวนีจากกรุงเทพเอามาฝากอาจารย์
ก็ขอบขอบคุณแฟนรายการ
นะคะขอบคุณหน่อย ค่ะเป็นแฟนรายการ
เคยมีปัญหาเรื่องถูกเขากลั่นแกล้งต่างๆเราก็ช่วยแก้ไขกันไป
ค่ะ
นะครับก็เป็นคนดีที่ขอบคุณที่ยังไม่ลืม
ค่ะ
ผมเองก็กราบเรียนว่าเคยไปที่เขาเอาคุกกี้ไปให้อ่ะ
ค่ะ
เอาไปนั่นอยู่ก็ต้องขอบคุณท่านกรุณา
ก็มาฝากให้อาจารย์ไปทาน
ถ้า ถ้าถ้าหมดแล้วจะมีเวลาจะไปขอกินที่บ้านอีก
<laughs> แต่ต้องคุกกี้อร่อยแน่เลยนะคะ
ครับ
อาจารย์เขามีอีกประเด็นหนึ่งอยากให้อาจารย์แนะนำหน่อย เพราะว่ามีแฟนรายการฝากถามมาในเรื่องของการจะซื้อเสื้อเกราะ อันนี้ความถูกต้องยังไงคะมีสามารถเป็นมีไว้ครอบครองได้ไหม
มันมัน
หรือมีไว้ใช้งานได้ไหม
ไม่ไม่ ไม่ได้เสื้ออันนี้ก็ถือเป็นยุทธภัณฑ์ทางสงครามเป็นอาวุธอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะอาจารย์
ต้องขออนุญาต
ค่ะ
จะไปทำเองก็ไม่ได้ผลิตเองก็ไม่ได้นะครับต้องมีอนุญาต เหมือนพูดง่ายเปรียบเทียบก็เหมือนกับปืนเนี่ย
ต้อง ค่ะอาจารย์
ถ้าไปผลิตเองก็เป็นการเป็นปืนเถื่อนต้องได้รับอนุญาตในการผลิต
อ๋อ
มีไว้ก็ต้องมีต้องได้รับอนุญาต
ค่ะ ค่ะ โอ้นี่เป็นความรู้ใหม่สำหรับน้องพิมพ์เลย
นะครับ แต่ที่ถ้าหากว่ากรณีที่เอาไปศึกษาเป็น
ค่ะ
สถาบันเอาไปศึกษานี่มันก็ มันควรมันก็จะรับการยกเว้นต้องขออนุญาตต้องบอกกล่าว
อืมก็คือต้องให้เหตุผลในการที่จะใช้ด้วยว่าเอาไปทำอะไรใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ นะ
อย่างไม่งั้นก็ใครที่คิด
ที่ ไปดูทีบางครั้งตำรวจก็จะอาศัยความรุ่มอารมณ์อร่วยเช่นเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานนี่ไปจับผู้ลงผู้ร้ายอาจจะใส่เสื้อเกราะซึ่งความจริงความจริงมันก็ผิด
ค่ะ คือป้องกันตัว
แต่เขาก็ผ่อนผันสั้นยาวไปเอออนุโลม
อืมค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับ
ค่ะ ก็นะ
เมื่อวานมีเรื่องอันหนึ่งที่ที่น้องพิมพ์ไปคุยกับท่านผู้ชมมันเป็นเรื่องที่เรื่องรถชนวัวชนควายมีเยอะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
อย่างที่ผมโทรเข้ามาเมื่อวานเนี่ย เขาเขามีคอกอยู่ข้างถนนถนนในหมู่บ้านนะฮะ
ค่ะ
ในหมู่บ้านมี
เป็นถนนในหมู่บ้านนะคะอาจารย์
มีคอกกั้นเอาไว้
ค่ะ
เวลาเขาจะไปไร่ไปนาเขาก็ไล่วัวเข้าคอกเขาก็กั้นไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไอ้มีควายหนุ่มตัวหนึ่งมันคึกมันเก่งมันกระโดดข้ามมาได้
ข้ามรั้วที่เขาข้ามข้อเขา
อ่าแล้วก็มากินหญ้าอยู่ข้างถนน
ค่ะ
ปรากฏว่ารถขับมานี่ มาชน
อืม
ไม่ใช่เดินผ่านถนนนะอยู่ข้างถนน
ค่ะ
แล้วก็กระเด็นไปตั้งสิบกว่าเมตร
ค่ะ
ปัญหาหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมคือที่ผมพยายามพูดเสมอก็คือถ้ามีอุบัติเหตุชนกันเฉี่ยวชนกันไม่ว่ารถว่าอะไรก็แล้วแต่ชนคนชนอะไรก็แต่ชนวัวไปถ่ายรูปไว้ ที่เกิดเหตุอยู่ตรงไหนมันจะมีของเขาตรงมุมซ้ายนี่กระจกแตก
หมายถึงว่ารถรถที่ชน
ไฟ อ่าชนเนี่ยมันมาทางซ้ายแสดงอะไรอยู่มันก็อยู่ข้าง
อ่า
กระเด็นไปตั้งสิบกว่าเมตรนี่แสดงว่าขับรถเร็วมาก
ค่ะ แล้วถ้าอาจารย์บอกว่าเป็นเป็นในหมู่บ้านด้วยแล้วความเร็วขนาดนั้น
แล้ว ในหมู่บ้าน นะครับทีนี้ข้อสำคัญก็คือว่าตำรวจเองก็บอกยังไงวัวควายก็ต้องผิดซึ่งมันไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ข้อสำคัญเราชาวบ้านไปดูเอ้าปรับไปร้อยหนึ่งจะได้กลับบ้าน
หมายถึงว่าจ่ายค่าปรับไป
อ่าไอ้เจ้าของวัวก็เสียค่าปรับไปร้อยหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้บริษัทประกันเข้ามาเนี่ยเพราะเขาไปเขาไปรับซ่อมรถมาแล้วจะเรียกเก้าเก้าหมื่นกว่าบาท
ค่ะ
ไอ้เจ้าของวัวกับมีผู้ใหญ่บ้านชื่อสาลีมาด้วยสาลีสัมมเนนนามสกุลคนนี้คนดีมากเป็นกำนันเก่าแล้วมาเป็นผู้ใหญ่ ปรากฏว่า
โอ้
บอกว่า วัวนี่มันปกติมันเขากั้นคอกอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
และไอ้คนขับนี่ก็รู้จักกันมันบอกว่า ไม่รู้ว่าชนอะไรวูบที่หนึ่งตูมเลย
หมายถึงว่าคนที่ขับไปชนก็ยังไม่ทราบว่าชนวัวพูดง่ายๆ
อ่า
ค่ะ
ขับรถเร็วผมว่าต้องเร็วพอสมควรกฎหมายมีนะครับ ในที่ชุมชนในที่ต่างๆหับห้ามขับรถเร็วเกินกว่าหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงในถนนใหญ่ห้ามเกินกว่าเก้าสิบถ้าเราขับเร็วเราก็ประมาท
ค่ะ
ปัญหาคือว่าวัวเขาก็ตัวหนึ่งประมาณ สามหมื่น ตาย
อ๋อวัวตายด้วย
ทีนี้ถ้าหากว่าต่างคนต่างประมาทนี่มันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ผมก็ให้ข้อเสนอแนะไปบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันว่า เขาโนติสไปก็รอไว้แต่เขาฟ้องก็ตั้งประเด็นมา หนึ่งคุณคนขับก็ขับรถเร็วโดยประมาทขับรถเร็ว มันก็มีส่วนประมาทนะครับไม่ใช่ว่าเจ้าของวัวเจ้าของควายจะผิดเสมอไปไม่ใช่เราก็พิสูจน์ได้ว่าคอกเรากั้นดีแล้วแต่บังเอิญมันมีหลายตัวไอ้ตัวนี้ มันเป็นเฉพาะเหตุเกิดขึ้น
นะ ค่ะอาจารย์
ซึ่งศาลก็ต้องฟังข้อเท็จจริง จะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่แต่
แต่ถ้า ถ้าดูอย่างที่อาจารย์บอกถ้าเราไม่ผิดเจ้าของวัวไม่ผิดแล้วไปจ่ายค่าปรับยอมรับผิดเนี่ย
ตอนนี้นี่คือปัญหา
ค่ะอาจารย์
เหมือนรถเฉียวชนปั๊บเอาปรับคนละสี่ร้อยจะได้กลับบ้าน
ค่ะ
จะได้เอารถคืน
ประกันมาเรียกคืน
ไอ้เจ้าของรถก็กลัวรถไม่ได้รถไปใช้ก็เอาไป ปรับ
ค่ะ
ปรับเสร็จกฎหมายก็คุณรับผิดแล้ว
อืม
แต่นี่ว่าเขาถ้าเขามีส่วนประมาทเราก็สามารถจะสู้ประเด็นนี้ได้
ค่ะ
แต่เราจะบอกเราไม่ผิดเลย
มันก็
ก็คุณเสียไปแล้วนี่ก็ต้องมามาไปสู้กันอีกซึ่ง
แล้วถ้า
ซึ่งไม่ค่อยมีศาลฎีกาสู้คดีกันถึงศาลฎีกา
เป็นไปได้ไหมอาจารย์ว่าประมาทร่วมกันคือทั้งเจ้าของวัวก็อาจจะผิดคนขับรถก็อาจจะผิดไหม
อ่าเอาอย่างนี้ เป็นตัวอย่างที่ผมเคยสู้คดีที่อำเภอเหตุเกิดที่บุรีรัมย์อำเภอสตึก ถนนจากบุรีรัมย์สตึกมาบุรีรัมย์เนี่ยประมาณทุ่มเศษทุ่มมืดแล้วเนี่ยฝนตกคนขับรถก็ขับรถมาผมก็คิดว่าเร็วพอสมควรชนควายตายสี่ตัว
ค่ะ
ควายเนี่ยขึ้นมาข้างข้างทางขึ้นมา เต็มถนนก็ตูม
ชน
เขาก็บอกถ้าเขาเบรกเดี๋ยวรถคว่ำคนโดยสารจะตาย นะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือว่าเจ้าของควายไม่มีไฟ ไม่มีแสงสว่างให้เห็น
ค่ะ
ท่านจะเห็นว่ารถท้ายรถเนี่ยเวลามีกลางคืนมันจะมีแสงสว่าง
มีแสงสว่างแล้วเป็น
นี่คือกฎจราจรต้องมีให้เขาเห็นสองทาง
ค่ะ
ไอ้นี้ไม่มี
วัวควายก็คือไม่มีไม่มีแสงสว่าง
เเราก็สู้บอก คุณก็ประมาท
อื
คุณก็ผิดกฎจราจรข้อนี้
ม ค่ะ
ศาลบอกต่างคนต่างผิดไอ้รถก็ขับมาเร็วเจ้ากัน
ก็คือต่างคนต่างซ่อมนะ
ครับ ไอ้ควายก็ตายไปไอ้รถก็เสียไปก็ว่าซ่อมกันไปเอง
ก็เสียกันไป นะคะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ที่เขาเลือกนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะอาจารย์
ครับ ครับ
ค่ะช่วงหน้าเราจะเริ่มเปิดสายหน้าไมค์ต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้ที่หน้าจอเตรียมจดกันเอาไว้ก่อนพักกันสักครู่ค่ะ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง